รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ผู้รับการประเมิน นางสาวอนันตยาชาวด่าน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านชุมแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง มุ่งเน้นตรงเวลา จิตอาสาคือชีวิต รู้คิดสร้างสรรค์ก้าวทันโลกทัศน์ ข้อมูลพื้นฐานผู้รับการประเมิน นางสาวอนันตยาชาวด่าน ชื่อเล่น ครูอีฟ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่ หกสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลโคคาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ประวัติการศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ประวัติการสอน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำการสอนที่โรงเรียนดาราสมุทรอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำการสอนที่โรงเรียนสฤษดิเดช จังหวัดจันทบุรี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง และปัจจุบันบรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษา โรงเรียนบ้านชุมแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ทักษะและความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษด้านคอมพิวเตอร์ ทักษะเทคโนโลยีและการเขียนโปรแกรม ทักษะการตัดต่อกราฟิกภาพนิ่งและวิดีโอ ทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ ซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ทักษะการพูด มีทักษะการจัดสัมมนา พิธีกร วิทยากร จัดกิจกรรมฝึกทักษะต่างๆ ให้ความรู้ รวมถึงมีความสามารถด้านการร้องเพลงลูกทุ่งด้วย ด้านภาษา มีความเข้าใจ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับดี ผ่านการอบรม และสอบภาษาอังกฤษ สำหรับการสื่อสารจากสถาบันแชมบริดจ์มิสเตอร์พอล ด้านการทำงานในองค์กร สามารถเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในองค์กรได้ มีความคิดและหลักการทำงานเป็นตัวของตัวเอง พัฒนาและปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ สามารถเข้าใจและรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานได้ ความภาคภูมิใจในปีการศึกษาที่ผ่านมา ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครู โรงเรียนบ้านชุมแสง ดิฉันจึงได้เรียนรู้งานหลายๆด้าน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนองค์กร เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุด คือผู้เรียนเป็นสำคัญ และเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในการสวมบทบาทความเป็นครูที่โรงเรียนบ้านชุมแสง คือการได้สอนโดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผ่านกิจกรรม Active Learning ที่สนุกสนาน ท้าทาย พร้อมสอดแทรกเนื้อหาสาระตามหลักสูตรแกนกลาง และยังได้รับมอบหมายงานด้านสื่อวิดิทัศน์ หลายๆชิ้นงาน เช่น สื่อวิดิทัศน์นำเสนอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง สื่อนำเสนอโมเดลระยอง Together รวมถึงสื่อวิดิทัศน์นำเสนอในงานเกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคณะครู ทั่วทั้งสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง และได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการอบรม คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ในเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี และโคดดิ้ง ตามโครงการงานต่างๆ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดขึ้น งานที่รับมอบหมายและหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติการสอนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านชุมแสงตามตารางต่อไปนี้ มีหน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษา พัฒนาตนเอง และวิชาชีพ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน และสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน การบริการสังคม ด้านวิชาการและด้านวิชาชีพ และปฏิบัติหน้าที่ตามที่รับมอบหมาย โดยมีลักษณะงานดังต่อไปนี้ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดอบรมสั่งสอน และจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และบุคคลในชุมชน ศึกษาวิเคราะห์ วัดและประเมินผลพัฒนาการของผู้เรียน เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น งานครูประจำชั้น กำกับดูแลติดตาม อบรมสั่งสอนนักเรียน ในระดับชั้นด้านพฤติกรรมให้เป็นคนดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ประสานงานกับครู ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องในการป้องกันแก้ไขปัญหาของนักเรียน ด้านการเรียนและความประพฤติ ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งแต่รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน ส่งเสริม พัฒนานักเรียน ป้องกันแก้ไขปัญหาของนักเรียนและส่งต่อ ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน กำกับ ดูแล ติดตาม และเก็บข้อมูลการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ตามที่ทางโรงเรียนได้มอบหมาย ให้คำแนะนำผู้ปกครองในการสนับสนุน ส่งเสริมนักเรียนในด้านการเรียน และการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ กำกับควบคุม ดูแลการรักษาห้องเรียน และอุปกรณ์ต่างๆให้สะอาดและเป็นระเบียบ รายงานผลการปฏิบัติงานต่อหัวหน้าระดับชั้น หัวหน้างาน หัวหน้างานส่งเสริมกิจการนักเรียน และผู้บริหารตามลำดับ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมชุมนุมสตูดิโอ ชุมนุมหุ่นยนต์ และเป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลพัฒนา ศูนย์สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมสวดมนต์ประจำวันศุกร์ งานหน้าที่พิเศษ ดิฉันปฏิบัติงานฝ่ายงานวิชาการ และเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี ไอ ซี ที อำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน และคณะครู จัดทำโปรแกรมคำนวณปพห้า โปรแกรมคำนวณปพหก ปรับปรุง พัฒนาเว็บไซต์ โรงเรียน จัดสร้างและดูแลเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนในรูปแบบต่างๆ เช่น ภาพนิ่ง และวีดิทัศน์ และรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการกิจกรรมโรงเรียนต่างๆ เวรยามรักษาความปลอดภัย อาคารสถานที่และทรัพย์สินทางราชการ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีการปฏิบัติราชการ สอง คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ดิฉันสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เต็มใจ และมีจิตอาสาในการทำงานร่วมกับชุมชน ร่วมบริจาค และแบ่งปันเท่าที่ตนเองสามารถทำได้ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ดิฉันปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าร่วมอบรม และพัฒนาตนเองให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะกับความเป็นครู เข้าร่วม สนับสนุน ส่งเสริม กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วม การประชุม การอบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และผู้เรียน ดิฉันปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรัก และศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เสริมสร้างทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมทุกครั้ง ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครู ในการจัดกิจกรรมต่างๆทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการบูรณาการ ในกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ ตรงเวลา เอาใจใส่ ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุง พัฒนางานการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียน เป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ดิฉันพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป และประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุม เนื้อหาโดยจัดทำแผนการเรียนรู้ มุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้หลากหลาย รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ตามความต้องการของผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และประเมินผลการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการห้องเรียน ดิฉันได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบของงานเดี่ยวและงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน ติดตามและประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียน และปรับพฤติกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ดิฉันศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกขององค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และรับหน้าที่เป็นวิทยากรอบรม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ห้า กิจการตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ดิฉันมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่รับมอบหมาย เพื่อให้ได้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อเว็บไซต์ออนไลน์ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เป็นต้น จึงช่วยทำให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้ ดิฉันได้นำสื่อการสอนเผยแพร่ในเพจ Facebook จัดทำคลิปวิดีโอการสอนลงใน YouTube เว็บไซต์ของตนเอง โดยใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ห้องเรียนออนไลน์ครูอีฟ และจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียน ลงในเพจ Facebook โรงเรียน และ YouTube โรงเรียนอีกด้วย และในก้าวต่อไป ดิฉันยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาตนเอง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน และเป็นอีกหนึ่งแรงในการขับเคลื่อน วิสัยทัศน์ ของโรงเรียน และองค์กร ขอบพระคุณค่ะ